หลังจากที่ร้อนมาหลายวัน มื้อนี้ฝนตกชื่นฉ่ำคัก ทางอื่นตกบ่น้อพี่น้อง ทางนี้ตกเนาะ บางขุนเทียนชายทะเล เย็นสบาย แต่ว่าฟ้ากะฮ้องแฮงเนาะ ชุ่มฉ่ำกันเลยเนาะ บรรยากาศหลังห้อง หลังห้องติดคลองเนาะ พอดีเลยมื้อนี้วันเสาร์หยุดงาน ได้นอนพักอยู่ห้อง นอนฟังเสียงฝนเนาะ ชิลๆ ไปเนาะพี่น้อง ฝนหยุดตกแล้ว บรรยากาศฟ้าหลังฝนเนาะพี่น้อง ฝนตกแล้วก็สดชื่น พอดีเลยเนาะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ เป็นวันหยุดพักผ่อนพอดี ได้นอนฟังเสียงฝนพี่น้อง หลังจากที่ว่ามันร้อนมาหลายมื้อเนาะ บรรยากาศดีเย็นสบาย มื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้แหละเนาะจ้ะ เอาบรรยากาศหลังฝนตก หลังห้องเนาะ หลังหอพักห้องเช่าของคนทำงาน ก็เอามาฝากกับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากไว้ส่ำนี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า